โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม vindictusเซิฟ NA อีกรอบหนึ่งนะฮะ มาวันนี้เราจะมาลงอาคาน่ากันนะผม ซึ่งแน่นอนฮะ คน host คือผม และคนจอยนั้นก็เป็นทางฝั่ง NA เขานะฮะ มันก็หมายความว่าพวกเขาจะได้แค่ one bar ไม่ก็ไม่เกินสองขีด คำถามก็คือเขาจะเล่นได้ไหม แน่นอนอะแลนน่าจะยากอยู่หรอกไกด์ไม่ค่อยออกแน่นอน ยังไงฮะ เปิดเลยไหม ไม่มีแคมนะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เขาน่าจะเล่นได้อยู่หรอก อ้อย มีคนสองขีดอยู่หนึ่งคนก็ยังถือว่าโชคดี อืม มาฮะ ก็ไม่ได้เจอกันซะนานเลยนะฮะกับเกมวิน พอดีว่าผมไปติดเกมเกมหนึ่งอยู่นะผม ซึ่งผมจะไม่บอกหรอกนะฮะว่ามันเป็นเกมเกนชินนะฮะ เออ <laughs> ติดหนึบเลย โอ้โห จนตอนนี้ผมลืมแล้วแหละว่า บอสพวกนี้มันว่ามีท่าอะไรบ้างแล้ววะเนี่ย ลืมหมดแล้วนะเนี่ย เอาจริงๆ มองไม่ค่อยเห็นเลยนะประเด็น โอ้ย เอฟเฟกต์อลังการซะเหลือเกิน สาม มา เอ้ย ใจเย็นนะ นั่นไง ไม่เอา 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 เราจะไม่ตายเด็ดขาด เพื่อนเราที่สองขีด ก็ยังเป็นมือใหม่ด้วยนะประเด็น โอเค ไม่เป็นไร เอาใครสตันรัวจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่าแดงท่าแดง กระแทกหนึ่งที ตูม ทนหน่อยนะครับ มันมองไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน อ้าว แตกหนึ่ง แตกสอง ชุบก่อนก็ได้ครับ สักครู่นะฮะ มาชุบแล้วจ้า อย่าเพิ่งนอนครับผม ตื่นมาก่อน ตื่นมาก่อน ตัดหน้าไป เฮ้ย เดี๋ยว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 อืม ป้องกันได้ครับผม ถ้า ขากระเบื้องไปหนึ่งที เป็นไง ยัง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  เอาแล้วไง เอาแล้วไง ขึ้นไหม ยังไม่ขึ้นใช่ไหม ขึ้นแล้ว ใครโดน ไม่มี โอเค ตอนนี้ผมควรจะปิดเอฟเฟกต์เพื่อนด้วยนะประเด็น แต่แน่นอนฮะผมยังไม่ได้ปิด <laughs> อ้อยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 อืม landing ท่าซูเปอร์ฮีโร่ไปก่อน ใจเย็นนะลูก อืมโอเค มันล้ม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 แบบนี้ก็มาจงชุนสิครับผม โดนบ้างเปล่าวะเนี่ย โอ้โหเอฟเฟกต์กระจายมาก เดี๋ยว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  ไม่เอาลูกไม่เอาลูก ไม่โดนด้วยอะ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมชุบเองเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจ นั่นไง เอส โอ เอส อ่าไม่เป็นไร เรามีเยอะฮะเรามีเยอะ ตื่นมาลูกตื่นมา ตื่นมาเลย นั่นแหละ ซัด ซัดหน้ารัวๆก่อนนะครับผมตอนนี้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมท่าผ่ากระเบื้องไปหนึ่งทีอ้าวสตันอีกโอ้โห ไม่มีใครจับ แง่ละ อ่า จุดนี้เปล่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จุดนี้ นี่แหละฮะ สบายสบาย อุ๊ย อย่ามาอัดเราสิเออนั่นแหละ แล้วก็อัดต่อครับผม ทำไมท่าสตันนางน่ารักจังวะ <laughs> เออไม่เห็นซะนานเลย สวยงามครับผม เออเตะไป อุ้ยถือว่าแรงใช้ได้นะน่ะ ของเราพร้อมยังวะเนี่ย ผมมองไม่เห็นเกรดของตัวเอง ยังฮะยังยังยังของเรายังไม่พร้อม อ้าวกด stamina เล่นอีกต่างหากอ้อย มาลูกมาลูก อืมเรามองไม่เห็นเรามองไม่เห็น โอเค ตื่นมาก่อนลูกเดี๋ยวจับให้เดี๋ยวจับให้ใจเย็น เดี๋ยวจับให้มา พร้อมยังไม่รู้กดไปแล้ววืดด้วยโอ้โห กดตอนที่มันออกท่าพอดี <laughs> ไม่นะ วืดไปซะแล้วดอกแรก ไม่เป็นไร ตายสองเลยเหรอใจเย็นนะครับใจเย็น แล้วมีอลิชาสองตัวเลยเหรอ น่าจะใช่ ไม่ไม่ไม่อลิชาตัวเดียวเออพูดถึงเรื่องตัวใหม่นะฮะ ผมยังไม่ได้เล่นนะ อืมแล้วค่อยไปเล่นกันทีหลังแล้วกัน หนึ่งสองยังไงครับผมมันไปไหนวะเนี่ย อืมเตะไปก่อน landing ท่าไม่ใช่ <laughs> โดนตอกหน้ากลับ <laughs> เมื่อกี้กำลังใจท่าผ่ากระเบื้องอะ โดนตอกหน้ากลับเฉยเลย โอ้โห มาเราก็มาว่าด้วยเรื่องตัวใหม่กันอีกสักนิดนึงก่อนแล้วกันฮะ ซึ่งตัวใหม่เนี่ยผมเอาตรงๆนะผมก็ลืมชื่อแล้วว่ามันชื่ออะไรตอนนี้ เอาเป็นว่าตัวใหม่เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเล่น ง่ายใน ระดับหนึ่งเลยแหละ เพราะว่าตัวละครใหม่เนี่ยไม่มีสแมัชนะครับผม มีแต่การตีธรรมดาก็คือคลิกซ้าย ตีธรรมดารัวๆเลยนะฮะ ส่วนคลิกขวานั้นจะเป็นการ โจมตีแบบเคาน์เตอร์หรือปัดได้นะฮะ เออ ซึ่งเล่นง่ายมากเหมือนกับอารมณ์คล้ายๆฟิโอนานะครับผม ซึ่งฟิโอนาเนี้ยถ้าเรากด spacebar มันจะเป็นการ เคาน์เตอร์ใช่ไหม อารมณ์คล้ายๆเคาน์เตอร์นั่นแหละนะผม คือถ้าเรากดคลิกขวาในจังหวะที่บอสตีมาเนี่ย ก็จะปัดการโจมตีนั้นออกไปเลยนะฮะ ก็คือเราไม่โดน damage ครับผม ถือว่าดีนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันตอนเล่นแล้วกัน อ่า ตอนผมเล่นแล้วกัน แต่ตอนนี้ผมยัง ไม่ได้เล่นนะฮะ ก็เลย บอกอะไรมากไม่ได้ แต่จุดเด่นของไอ้หมอนี่นะฮะ ตัวใหม่นะฮะ ก็คืออาวุธที่ค่อนข้างจะ โคตรยาวอ่ะ เออ ผมชอบอ่ะ อารมณ์คล้ายๆเหมือนกับ หอก แต่มันไม่ใช่หอกอ่ะ มันเหมือนผสมดาบเข้าไปด้วยอ่ะ หอกผสมดาบอ่ะ มันเท่นะ ยอมรับเลย แต่ถ้าถามว่าผมจะเอามาซีรีส์ไหม คำตอบคือคงจะไม่นะผม เพราะว่าผมไม่นิยมเล่นผู้นะฮะ เพราะฉะนั้น ก็จะเห็นเล่นบ้างนิดหน่อย ไม่ได้เอามาลงซีรีส์นะครับผม เพราะฉะนั้นก็ ทำใจครับ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ผม ค่อนข้างที่จะ เบื่อเกมมากด้วย ไม่ใช่ว่าเกมนี้เกมเดียวนะ ทุกเกมที่ผมเล่นอ่ะ ตอนนี้ผมเล่นแบบ free running เลยอ่ะ คือไปทุกเกมที่มีใน Steam ผมอะนะ แล้วก็ ไปหยุดกับเกม อา Genshin ในระดับหนึ่งเลยแล้วกันฮะ คือติดแบบระดับ ระดับ ultimate เลย ก็ว่าได้ เอาเป็นว่าช่วงนี้ผมจะห่างหายไปบ่อยหน่อยแล้วกันนะฮะ แล้วก็อีกเรื่องนึงครับผม คือช่วงนี้คุณอาจจะเห็นเกม หลายเกมโผล่ในช่องผมมากขึ้นนะฮะ แต่แน่นอนว่าทุกเกมที่ลงเล่นไม่จบสักเกม เอ้ย อย่างน้อยมันก็ช่วยให้ผมคลายเครียดได้แล้วกันนะ โอเคนะ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวสิลูกไปเล็งด้านหลังก่อน อืมทาผักกระเบื้องไป เฮ้ยตาแดงไม่เอา ดันไหมไม่ดันโอเค ตกใจหมดเลย เฮ้ย จึ๊บไม่โดน อืม เป็นไงล่ะ อ้าว ตัน โอเค เราก็กลับมาอยู่พื้นที่หิมะอีกแล้วนะฮะ ดูเหมือนว่าบอสที่เราจะต้องจัดการนี่มันคุ้นๆเหมือนเคยเจอนะฮะ และแน่นอนว่าก่อนที่จะเจอบอสน่าจะเจอ Sentinel อีกสักรอบหนึ่งปะ ถ้าจำไม่ผิดอะนะ เดี๋ยวก็รู้เองนะฮะ อืม เตะไปลูก เป็นไง เดี๋ยวนะ อ๋อ ตกใจหมดเลยนึกว่า นึกว่าหลอดนีออนนะเมื่อกี้ <laughs> ถ้าหลอดนีออนจะมาเปิดติดได้ไงเนี่ยไม่มีไฟฟ้าเนี่ย จะว่าไปยุคนี้มันมีไฟฟ้าแล้วเหรอเนี่ย โอ้ มาต้อนรับสดิบดีเลยนะ มามามาเข้ามาเลยลูก นั่นไง Sentinel อยู่ข้างหน้า แต่เรายังไม่เห็นบอสฮะ แต่เกตนี้ขึ้นมาก่อนเลย ไหน อยู่ไหน อ้าว เดี๋ยวนะ อ๋อ mini boss เหรอ mini boss ก่อนเจอบอสใหญ่ โอเค เข้าใจแล้ว มาเลยลูก สับหน้าสับหลัง จะขอเปิดด้วยการแปลงร่างเลยแล้วกันนะฮะ อย่าบอกนะว่า เออ ยังยังยัง เพราะว่ารูปบอสเราเห็นแล้วนะฮะ ตัวนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่บอสที่แท้จริง อือหือ เอาสิฮะ เมื่อกี้ landing ท่าซูเปอร์ฮีโร่หายไปเป็นหลอดเลย ราตรีสวัสดิ์นะโลก ไป พื้นที่ต่อไปครับผม แล้วมาอยู่ไหนกันอีกล่ะเนี่ย โอ้โห เจอแต่กระดูก มีแต่คนตายในนี้ อือหือ มาเลยครับผม มา ก่อนอื่นเลยก็ต้องจัดการตัวที่มันมีอะไรนะ เหมือนกับดาวกระจายอยู่ด้านหลังนะฮะ ไม่อย่างนั้นมันจะน่ารำคาญจนเกินไปนะฮะ ไอ้หนอนนี้ รีเมคใช้ได้ตลอดเลยนะเนี่ย ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งจนถึงซีซั่นสี่เนี่ยก็ยังมีนะ แต่ที่เราอยู่นี่คือซีซั่นสามนะฮะ ยังไม่ถึงซีซั่นสี่ พูดดัก ไม่ได้พูดดักหรอก ซีซั่นสี่ ผมลองไปเดินเล่นด่านธรรมดาก็ยังเจอหนอนอยู่นะ ไม่ ไม่ใช่ว่าจะ ไม่ใช่ว่าไม่เจอนะ เออ ถ้าผักกระเบื้อง เออ เดี๋ยว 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 อย่าเล่นแบบนี้ อย่าเล่นแบบนี้ ชานไม่ชอบ อายไม่ชอบเลย เออ เป็นไง เป็นไง เราก็โดน คนละหนึ่งฮิต เอาสติไม่น่าขึ้นมา เฮ้ย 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 ท่าเยอะนะเราอะ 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 เฮ้ย ยังไง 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 ยัง จะ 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 โอ้โห เอา ล้มแบบนี้ หมัดยงชุน โอ้ย ใช้ไม่คุ้มอีกแล้วว่า กว่ามันจะล้มมันก็จะตาย มันก็ตายก่อนแล้วว่า โอ้ โอเคผม เดี๋ยวสำหรับที่นี้เดี๋ยวผมขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม คลิปนี้อาจจะมาสั้นนิดนึงนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ